เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับหลังจากประกาศว่าวันนี้จะมีการฟ้องในส่วนที่เหลือ วันนี้ครับทีมทนายทีมกฎหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทยเดินทางไปที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ครับไปเป็นโจทยื่นฟ้องบรรดาเครือข่ายทางการเมือง เจ้าสัวนายทุน ผู้มีอิทธิพลในจังหวัดบุรีรัมย์ครบทุกแปลงจบทุกกระบวนท่ามันก็คงจะจบแล้วครับนาย แต่เรื่องราวเนี่ยนะครับไอ้พันเอิญว่าสายรับแจ้งกับผมมาบอกทนายอันบุรีรัมย์เนี่ยทีมทนายของเขากระโดงเขาพูดกันแบบนี้ เขาบอกว่าไม่เป็นไรวันนี้แลดูเหมือนจะแพ้ทนายอันเหมือนกับจะเสียกระบวนการท่าเสียท่าให้กับทนายอันบุรีรัมย์แล้วไม่เป็นไรเขายังมีไม้ตายไม้เด็ดไม้สุดท้ายเตรียมจะทิ้งให้ดู หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดในคดีนี้ไม้เด็ดไม้ตายของเขาคืออะไร ก็คือหลังจากถ้าเขาแพ้คดีมันก็คงจะแพ้แหละแพ้คดีแล้วเนี่ยเขายังมีมุกสุดท้ายไพ่ตายใบสุดท้ายนั่นก็คือเขาจะนำความไปฟ้องกรมที่ดินบอกได้รับความเสียหายจากการที่เขาได้ลงทุน จากการที่เขาได้รับโฉนดมาโดยชอบโดยการซื้อมานู่นนี่นั่นเขาจะฟ้องกรมที่ดินนับหมื่นล้าน แล้วทนายความจะคิดค่าว่าความคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ทำให้เนี่ย10%นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่า คนที่อยู่ที่เขากระโดงได้เงินเยียวยาจากภาครัฐก็คือกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยได้หมื่นล้านทนายความจะได้เป็นพันล้าน แม่ทนายความกาจะรวยเป็นพันล้านไอ้ห่าแบ่งกูสัก100 ล้านหน่อยสิโอ้ยไม่รู้ว่ากินอะไรมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับคิดมุกนี้มาได้อย่างไร หมายถึงถ้าแพ้คดีถ้าจะต้องมีการขับไล่จริงๆ โดยคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลเนี่ยเขาจะนำความไปฟ้องกรมที่ดินครับไปฟ้องต่อศาลปกครอง หรือจะยื่นโนติส คือมันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าในวงเล่าไม่ใช่เรื่องเล่าขานตลกมุกขำๆในวงเล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอันตรายและอาจจะเกิดขึ้นได้จริง